เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ยอมรับอันฟอลโล่วิว วรรณรทอยากทำให้ชัดเจนหลังเลิก หลังจากที่อดีตคู่รักเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติละพรพัฒน์และนางเอกสาววิว วรรณรท สนธิไชย ได้ออกมาเปิดใจทั้งสองฝ่ายแล้วว่าเลิกกัน โดยเจษเผยว่าว่าเป็นการพูดคุยตกลงกันจบกันด้วยดีส่วน ปราง กัญญ์ณรัณไม่ใช่มือที่สามด้านวิวก็ยอมรับว่าเสียดายเวลาสี่ปีตอนนี้ขอกลับมารักตัวเอง ยอมรับว่าอันฟอลโล่ไอจีของเจษแล้วส่วนจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ขอใช้เวลาก่อน และต่อมาเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของเจษก็พบว่าได้อันฟอลโล่ไอจีของวิวไปแล้วเรียบร้อยเช่นกัน ล่าสุดเจษมางานเปิดตัว Central International Watch Fair สองพันยี่สิบสาม ณ ลานหน้าแผนกนาฬิกาชั้นสอง ห้างเซ็นทรัลแอทเซ็นทรัลเวิลด์และได้เผยถึงเหตุผลที่ตัดสินใจอันฟอลโล่อดีตคนรัก และอัปเดตอาการป่วยไข้หวัดใหญ่ เพิ่งออกจากโรงพยาบาล เมื่อเช้าครับ เป็นไข้หวัดใหญ่ครับ แต่ตอนนี้หมดระยะแพร่เชื้อแล้วครับ อยู่โรงพยาบาลกี่วัน ประมาณห้าวันได้ครับ หนักพอสมควรเลยใช่ไหม ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากำลังระบาดอย่างหนักอยู่ครับ เป็นสายพันธุ์เอ ครับ ฝืนตัวเองมากี่วัน จริงๆวันแรกที่รู้ก็คือไปตรวจและรู้ว่าเป็น แต่ว่าไม่ได้แอดมิด ก็กลับมาบ้านก็ฝืนตัวเองได้แค่วันเดียวอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าไม่ไหว ก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วก็แอดมิดเลย คุณหมอรักษาอาการยังไงบ้าง ก็ดูอย่างละเอียดแหละครับว่าเป็นอะไร อย่างแรกสำหรับคนที่เป็นก็คือห้ามเสียดายเงิน เพราะมันจะต้องตรวจทั้งสายพันธุ์ เอ บี และโควิดด้วยและไวรัสอะไรอีกอันไม่รู้ต้องตรวจทุกตัวเลย เพราะไม่ใช่ว่าเราเป็นสายพันธุ์ เอ บี แล้วเราตรวจแค่นั้น แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีการควบก็คือจะเป็นสายพันธุ์ เอ และเป็นโควิดพร้อมกันได้ด้วยมันก็เลยต้องตรวจทั้งหมดเลย แต่ผมเป็นแค่สายพันธุ์ เอ อย่างเดียว ก็กินยารักษาไข้หวัดใหญ่โดยตรงครับ คนก็ไม่คิดว่าคนแข็งแรงอย่างเราจะโดนไข้หวัดใหญ่เล่นงานได้ ไม่คิดเหมือนกันครับ อาจจะใช้ชีวิตหนัก ยิ้ม หรือเพราะช่วงที่ผ่านมาเครียดหลายๆ เรื่องด้วยไหม ไม่หรอกครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยมากกว่าครับ จริงๆ แล้วมันเป็นโรคติดต่อและเป็นโรคระบาดอยู่เราน่าจะไปติดมาอีกที รูปที่ลงถอดเสื้อแล้วแฮชแท็กว่า สวัสดีวันเสาร์ คนก็แซวเยอะครับ ก็ดีครับ หญิง ช่วงนี้ถอดบ่อย ก็มีอยู่อันเดียวนั่นแหละครับ แต่คนเขาแชร์วนๆกันก็ดีใจครับ ไม่คิดว่าคนจะแชร์ ปัจจุบันก็ยังแชร์อยู่ แต่ถ้าเขาแชร์วนๆได้ก็นานๆทีดีกว่า เอารูปเก่าแชร์วนๆได้อยู่ วิว วรรณรท ออกมาสัมภาษณ์แล้วได้ดูไหม ดูแต่ไม่ได้ละเอียดมากครับ เพราะอย่างที่ผมตอบไปไม่ว่าเขาจะตอบอะไรมันก็เป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วคอน อาบและสิ่งที่ผมตอบไปผมก็ยืนยันว่าผมได้ตอบในมุมของผมและความจริงในส่วนของผมไปหมดแล้ว ตอนนี้ต่างคนก็น่าจะต่างดูแลตัวเอง ก็ถือว่าทุกคนได้พูดในมุมของตัวเองออกไปหมดแล้ว Move on พร้อมที่จะมีคนใหม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่ครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราโฟกัสกับงาน โฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับตัวเองดีกว่า แบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ ถ้าคนจะเข้าใจเราผิดล่ะ อย่างที่ผมบอกเลยครับ เราไปบังคับจิตใจคนให้เขาคิดอย่างที่เราคิดไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นผมทำได้แค่ว่าผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนั่นคือความจริงในส่วนของผม ส่วนอื่นผมก็บังคับไม่ได้ความคิดคน ผมก็บังคับไม่ได้ ผมทำได้แค่นั้น ที่เราอันฟอลโล่เขาล่ะ ผมว่ามันก็เป็นการทำอะไรให้มันชัดเจนมั้งครับ ในตอนนี้นะครับ